หนังเรื่องนี้เต็มไปด้วยเนื้อหาที่มีความรุนแรง คุณรู้ไหม เด็กในวันนี้กำลังเรียนรู้อะไร
พ่อง
ห้อง
พ่อง
ห้อง
เบาไปพ่อง
ห้อง
ดูปากพ่อง
ห้อง
พ่องอ่ะพ่องอ่ะ
ห้อง
ไอ้สัตว์
สาด
เออไอ้เชี่ย
เชี่ย
เออพ่องดิ
ห้องนี่
เออไอ้กากไอ้โง่
กางโง่
เอาอีก
เชี่ย
สัตว์
สาด
ควาย
ควาย
จะขายของให้คนดูเยอะอะถอดไว้ก่อน ตัวนี้หมดแล้วนะคะ คุณลูกค้าค่ะ ขอบคุณนะคะ ต่อไปตัวต่อไปเลยนะคะอ่ะต่อไปตัวนี้นะคะ ตัวเนี้ยสองร้อยหกสิบเท่านั้นตัวเอง ใส่แบบนี้ก็ได้ดูนะคะ สวยค่ะ สวยมากใส่ไปล่าพูด ตัวนี้นะคะสีชมพูมีมาแค่หกตัวนะ เต้นด้วย เต้นยั่วๆ สวยค่ะ หรูค่ะ คนดูชอบ ใครรับนะคะ ซี เอฟ มาได้เลยนะ ดูไว้จะได้ขายเป็น
เฮ้ย เก๋าเหรอวะ
แล้วมึงมีเหี้ยอะไรล่ะ
เอ้า ลองหน่อยปะล่ะ
มาดิวะ มาดิ คุณหนูๆที่ดูอยู่ บางครั้งก็ต้องใช้ความรุนแรง ปัญหาถึงจะจบ
จริง
มาดิ มีแค่นี้เหรอ เฮ้ยสัตว์ มาดิ
ใช่แล้วครับ พวกเขากำลังเรียนรู้จากสิ่งที่พวกเขาเห็นอยู่ทุกวัน แล้วคุณก็เห็นเป็นเรื่องปกติ จากสถิติเด็กไทยมีความเสี่ยงจากการพบเห็นความรุนแรงด้านการใช้ภาษา สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนื้อหาทางด้านเพศแต่งตัวโป๊ หกสิบเปอร์เซ็นต์ จากการดูเนื้อหาที่รุนแรง หกเปอร์เซ็นต์
ฮัลโหลเจนีจดเลยจ้ะบนเจ็ดเจ็ดสามร้อยคูณร้อย ล่างล่างด้วยฮัลโหลเออเจ็ดสองฮัลโหล
เราไม่อยากให้คุณเห็นเรื่องนี้ เป็นเรื่องเคยชิน
เจ็ดสองสองร้อย เจ็ดเออเจ็ด
เพราะเด็กที่ดูอยู่อะ ยังแยก ยังแยกแยะไม่ออก พี่ฟังก่อนเขาเรียนรู้ซึมซับ
ไปพูดไกลๆได้ไหมพูดอยู่นั่นแหละน่ารำคาญ
และพร้อมที่จะทำตาม
อุ้ยเห็นกันอยู่ทุกวันเดี๋ยวก็ชินรับไม่ได้ก็หันไปทางอื่นเลยไป
เอ้า
ไอ้เชี่ยมึงยิงกูทำไมวะ ของกูมึงเอาไปหมดไอ้สัตว์ ตายมึงตายมึงตายมึงเอาของกูไปทำไม ตายมึงตายมึงตายมึงตายเหี้ย ตัดของของกู
นี่ไง ชินหรือยัง
ซี เอฟ ไปไม่ผิดหวัง ใส่สบายมาก ผ้านุ่มมาก
อีกหน่อยก็ชิน
งานปักก็ดี
เฮ้ย ของเล่นมันพังไหมเนี่ย ฮะ มันพังไหม
นี่ก็คงชิน เรื่องเคยชินแบบเนี้ย แล้วเราจะโทษใคร โทษคนที่ทำให้เด็กดู
เอ้า แล้วมาโทษกูทำไมล่ะครับไอ้เชี่ยโลกสวยนะพวกมึงอะ
ก็ไม่ได้เห็นมันดู คนดูกูเยอะแยะ
โทษเด็กที่ทำตาม หรือโทษคุณที่ดูแล้วไม่ทำอะไร อย่าปล่อยให้เรื่องนี้สุดท้ายจบแบบนี้เลย อ่ะ ย้อนไปสักกลางๆเรื่อง จุดที่คุณยังพอแก้ไขได้ ตรงจุดนี้แหละ เราอยากขอร้องคุณ ให้ช่วยเป็นหู
โง่เองอ่ะมึงไปบวกหาพ่องเหรอฮะ
ให้ช่วยเป็นตา
ฮัลโหล ฮัลโหลค่ะ สวัสดีนะอีพวกล่าทั้งหลาย สวัสดีนะคะ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ค่ะ กดไลค์กดแชร์
ไอ้เชี่ยไอ้ควาย
เป็นแบบอย่าง
พูดหยาบไม่ดีนะลูก
แนะนำ
เข้าใจนะ
เอาใจใส่ อย่าปล่อยให้เขาเรียนรู้ จนเป็นเรื่องเคยชิน เป็นห่วงจริงๆ